พี่น้องแต่งเฮาอู้ได้ประมาณนี้เลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้แนนกลับมาเก็บมักแตงตามเคยเนาะคือว่ามักแตงเฮาก็ใหญ่ไว้แห้งเนาะพี่น้องเฮาก็เก็บไปมื้อก่อนนะ เก็บไปได้มื้อเดียวเนาะบ่ามื้อเดียวใหญ่อีกแหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะมาเก็บกับอีแม่วันนี้สองคน สองสาวทุกคนเราไปกันรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยนะพี่น้อง
เรียนกัน
มากใหญ่แท้เนาะแม่
มีบงน้ำเด้อ
มีบ่งน้ำผลปลอดสารพิษ
จะหาก็เป็นมักแตงนี่
ป้ามากนี่สมัยใหญ่ เอางามขนาดพี่น้อง
แต่มันตะมุอยู่ มากบ่ใหญ่แต่ว่าพอดีงามก็มันก้นกับสาวงาม
งามเลยซ้ำนี่ฮะบ่ใหญ่ฮะ
พอดีงามเนาะ ใหญ่หลายก็หิวนัก
เริ่มเริ่มใหญ่ละ แม่ใส่ดึงเอาเลยแม่เห็น คอยนั้นเอามีดปาดแป๊บแป๊บมา อ๋อพี่น้องหน่วยใหญ่ขนาดเลย ใช้มีดเลยพี่น้อง อู้หน่วยใหญ่ค่ะ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆแถวนี้ มากงามนะพี่น้อง อืมมากสีเขียวพี่น้อง เขียวงามขนาดเนาะ เมื่อนี้ผมมีแสงแดดเลยเนาะพี่น้องฝนจะตกอีกเลยมื้อเช้านี้ตกเลยเนาะแม่ มื้อเช้านี้ตกยิบยิบมื้อเช้าเนี่ย เขางามอีกแล้ว มากน้อยก็เอาไปปนกันเนาะพี่น้อง มีมากน้อยมากใหญ่ มากสั้นมากยาว มีแต่มากงามๆพี่น้องเอ้ยอยู่พี่นะ หมากเขียว เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยเก็บแป๊บเดียว ตาบักใหญ่เนาะ โอ้หมากยาวแท้เนาะ แต่สะอ่อนเนาะพี่น้องเกียงเอาลมอยู่ นี่แต่มาก พอดีกิน มีทั้งเพมีทั้งบงป่ะแม่ เพียเริ่มมาตอบเนาะบงก็กินนะ พี่น้องเอ้ยบงกิน หมากนี่อีแม่ว่าจงไว้เฮ็ดแนวเนาะมันงามนี่พี่น้อง งามงาม หมากใดงามก็จงไว้เฮ็ดแนวแน่เนาะจังน้อยปีหน้าสิบ่มีอันปลูก
มาแต่จะขาย
มาแต่อยากขายแม่วะ โอ้ตัวนี้บงเจาะเพิ่น หน่วยใหญ่ขนาดเลย ค่อยหากระได้กระต้านึงเนาะพี่น้องอีแม่น อีแม่ได้หลายกระต้าแล้ว อืมหมากน้อยมันมีอยู่เนาะน่ะ หมากเงามันมีแต่บงกิน บงเล่มันบงกินเล่เป็นด่างด่างไว้เนาะพี่น้อง แต่ว่าทั้งในมันก็บ่ได้เป็นอย่างได้ล่ะ มันเล่ทั้งนอกก็สิเนาะ
นี่คือเป็นคน
โอ้แม่ส่งมากนะ
เป็นหมูปิดอ่ะ
เครือมันสิลงแล้วมันหนักมาก ลองไปเอาไว้ตัวนี้เอาไว้บ่ หมักกระต้อมกระแต้ม เอาเบิดเลย ถอยหลังไปเลยตอนนี้พี่น้องเลย อยู่คู่กันเลยพี่น้องเอ้ยสองสองอันเลยนี่สองมากเนาะ อืม อีพ่อมาล่ะ ซื้อจักอ่านเพราะ พ่อบ่ซื้อถุงมาใส่เนาะ
วุ่นวุ่นที่ไปซื้อ
<laughs> มื้อเช้านี้เขาก็มาหอกบ่บ่จักเนาะค่ะบ่บอกว่าซื้อมาถุงมาใส่หมกแตงเด้อว่ะ
ผู้ผู้โบยคงนาด
ฮะ
เฮ้ยผู้โบยคงนาด
เฮานี่
โอ้โหแล้ว
กินข้าวจนเบิดบักหลาย
นั่น
โอมุมเด้
เออ
ป้าพี่น้องนี่
เก่งเถอะ
เพราะเนี่ยนี่มันงาม
อืม
เทกินเมื่อล่ะเอากระเทียมมาสิ
คักอะไรเนาะพี่น้องนี่
อยู่อยู่อยู่เอา
โอ้เหงื่อย้อยเลย
หัวเราพี่ตายกินเมื่อได้กระเทียม กินเกลือมันมีกระเทียม
เมื่อไรบ้านี่ พี่พ่อเก็บเครือมันขึ้นนะพี่น้องเครือมันนั่นลามดิน นี่ คือบ่อยากขึ้นขางเนาะหมกแตง
จัก มันบ่อยากขึ้น
อยากนอนขี้ดินเลยซะ
อยากนอนดินแต่อยากนอนดิน
<laughs> เออแถวนี้
หางเพิ่มขึ้น
ตัวใดมันบ่ขึ้นค้างเขาก็จับขึ้นเองเนาะพี่น้อง
ลืมบ่อยเว้ยค่ะชาวเป็ดอยู่กับปีกาย
เฮ็ดอย่างอัน อันนั้นฮะเขาเกี่ยวเข้าฮะ
เกี่ยวเขา
ก็จางเกี่ยวเข้าสอบหนึ่งสาวเจ็ดพันทำไม
โอ้ พอจางลินอยู่
ก็จางลินบ่ฮะเขาว่าแพงเนี่ยฮะ
ผมให้เขา แพงกับแพงแล้วบ่มีผู้เกี่ยวเนาะ ท่านผู้ใดบ่มีผู้เกี่ยว
ไปกิ้วได้ข้างค่ะ
หึ
เก็บแบบไปเรื่อยๆนะพี่น้องบุปะ เก็บอย่างเดียว โอ้หนัก มากน้อยก็ใส่ตื้มกัน เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ได้เอาไปทอดอีกแล้วบัดนี้ เต็มตาแล้วเนาะ ได้หลายเติบแล้วนะพี่น้อง ได้หลายแล้ว เที่ยวนี้คือสีขายได้หลายก็เที่ยวก้อนเนาะเพราะว่ามันแต่ง หลายกว่า
อืมงามมาก
บุมีบงพี่น้องนี่ อืมบงตัวเป็นๆเลย
ดี
อุ้ย เนี่ยพุเล จุดด่างเบิดเนาะ เขียวอีกแล้วมัน บีบบงไปนะบงกิน ถ้าไม่เจ๊กว่าบงกินไหมไอ้บงเรียกว่าบงกิน
กินอะไรนี่แหล้วมันสิเล่เสียงแล้วเล่กับเล่กินสะท้องมันแหละ
มันกินวะ เรียกไปเรียกมาโกนเข้าโกนเข้าวะ กิน
มันเล่กิน
กินมากข้างในกินข้างในเลยบัด
เล่มันโชดหิวมันมันก็กินได้แล้ว เขาขวัดเสียงว่าในคนแล้วของคนดอกเอาง่าย
เออ
กินอยู่ในในคนแล้วมัน
โอ้หมากยาว บนนี้เพียจับพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้พอใส่สูตร คาเพียเนาะมีกาแฟแล้วก็มีอหย่างเนี้ยเพาะ
บวกใส่
น้ำข้าวม่าอะไรเนาะกับสไลด์ เพียขึ้นบ่นี่ พ่อกินฮอตยอดเลย
มันยอดเลยแหละ
ได้ผลบ่พ่อ
อ้าวใส่กระเด็นไพ่ยังตายใช่ ฮะ นี่เห็นขึ้นเพียง
<laughs> ใจหลายเว้ย อัดไหมพ่อเจ้ากับไข่อะไข่ไข่อันนั้นไหม
มันบ่มี
สงสัยมันเมากาแฟ
อืม
พ่อดำอยู่เนาะมันอันมาจับมาเพีย แม่นไปเลยสองมากบ่ได้กินละสองมากนี่ ดำๆมันนะแม่นเบิดเลยเพียในใบมัน
เด็กปุ๊กปุ๊กกี้ครับ
กับปุ๊คือเป๋เข้าเป๋เข้าไปเก็บมาแต่งต่อคนนะพี่น้องมันยังบ่แล้วผู้ยังขาวอยู่ทางนี้ ผู้มีแต่หน่วยใหญ่ๆหลายนี่ทางนี้
ผู้ว่างนะ ผู้แพ้ว่างนะไปเลาะเบิ่งมี
สามมากเรียนกันเลยมองนี้ แต่ว่ามากบ่ใหญ่
ฉันที่จงไว้เอาแน่แต่ทั้งเพิ่นผมมีมากอยู่
เอาถ้าเอามากทั้งเทิงพุ่นเลย
เออมาด้วยนี่จมกับเต้นแล้วเลยเนาะ
เออมากบ่งามเราบ่ได้แนวแล้ว สะท้อน โอ้กองจุดพูน
มันใส่ขวดน้ำ
นี่ขวดน้ำ มีหมากน้อยหมากใหญ่เลขเข้ามาเลขเข้ามาเด้อ ถุงละเท่าไหร่ก็แม่ สามบาทบ่ ถุงละยี่สิบบาทจ้า สิบพันกีบเนาะ แกสันไถมาเลย
แดงไพ่ยังตายเตือนอันนี้
สีดปุ๊บตายปั๊บป่าซัน
แล้วบอกเอามาให้เพื่อนเบิ่งยันเพื่อนว่าบ่ชื่อ
ฮะ
บอกเอามาเถาะให้เพื่อนเบิ่ง
โทอีสา
ไหน นี่ โอ้ย โชคอย่างนะคันนี้มันก็มัน เข้ากระตูเขาพูดแหละ
<laughs>
มือก็จับใบแตงปีนอยู่
กาแฟสดๆเลยดิพ่อ
อืม
ผมเป็นกาแฟสดเนาะกาแฟซองผสม อันสไลด์ผสมน้ำเข้ามา พยักอันเอาไปคาเพียเด้อสูตรนี้เด้อตายอันใส่ปุ๊บตายปั๊บพอใบแต่ใส่กินเนาะตายนอนตายก็เราแมง <laughs>
ตายแล้วเหลือใจก็ตายแล้วเหลือ
อ้ายสูตรแม่ก้อยเนาะ
หามาจาก ยูทูบ บ่แม่
เออสูตรแม่ก้อยค่ะ
ล้อมไปตัวที่หรอก
มันใหญ่น้ำอยู่เลยสะ
เพผ้าเดียวนั่นก็ดิ เห็นแต่เฮงนะบ่ได้มาคากระเพไปถือมา
หากซื้อกาแฟมาติ ไปสามหมากวันนี้
ไปซื้อกาแฟมาใส่ แต่หึงแล้วนี่ฮะ
หมากนี้ใหญ่แห้งเนาะพี่น้องเอาไว้เฮ็ดแนว ไว้เฮ็ดแนวพันธุ์ปลูกปีหน้า
ว่ามาจะเอาเนียน
ยาวขนาด งามๆพี่น้องเอ้ย หมากใหญ่แท้ละ ตรงนี้เอาไว้เฮ็ดแนวนะพี่น้องใหญ่โพด แก่ล่ะ
น้ำน้ำอยู่
ทำพี่น้อง
ได้ก็ไม่เอา
เยี่ยแพงไว้เฮ็ดแนวเนาะ แต่เขาก็มีหมากทึงมันอยู่ไว้ให้มันขึ้นอีกเนาะ
หน้าคำหน้ามอง
อ้าว อุ้ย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  <laughs> รถไหล อ่ะเราก็อยากมาอยู่น้ำได้ก่อน อืมหลายถึงมีบนอยู่
นี่ติดถุง
อึ๊บ
อืมเป็น
นี่พี่น้องหมกแต่งเฮาอู้ได้ประมาณนี้เลย อ้าวแม่เฮาเอาในหามาใหญ่ วันนี้เอากะสิมาเห็ด ใส่ถุงเนาะบัดนี้เมื่อ เมื่อส่งเขาแล้วก็เอาไปขายมื้ออื่น
เละเละเฮ็ดใจอันที่มาซื้อ
<laughs> เลเดอร์เลเดอร์ถุงสิบพันเด้อ เลได้หักถุงสิบพัน ถุงเศร้าบาทเลได้ได้นี่ เอาออกกันนี่ ประมาณนี้นะพี่น้อง มากใหญ่เขาก็สิใส่ห้ามาก ส่วนมากน้อยเขาก็สิใส่เป็นเจ็ดแปดมากหรือว่าเก้ามากสิบมากแหละ
เอาทิ้งติดก็ได้
หลายอยู่เด้อ
มันเข้ากัน อย่างนี้นะ
เอาลืม <laughs> คนละซอยเนาะ
น้อยก็ไว้อยู่ตรงนี้ ไปใส่ถุงไว้ ไปขายอยู่ตลาดไปขายมันน้อย อยู่งานเขาก็คือกันมันใหญ่
ค่อยน่ะสิใส่มากง่ายๆเลย หนึ่งมากง่าย
ใหญ่ก็ได้
เป็นแล้วบัดนี้เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วนี่มากน้อยมา มากชันมา ขาวพี่มาก
กันมาเตะเงางามหันซ้ำนี้ยังว่าน้อย
ตะกี้ฮะน้อย
เออกันบนดิน
มากอ้าวง่าย สองสี่ห้า
ที่เป็นแกนส่งไปแล้ว
นี่เด นี่เดแม่ หักสั้นพูดหนังเนี่ยวะโอ้
บ่ได้สั้น
หักยากอะ เฮ็ดได้คือแบบ น้อยของเราเฮ็ดนะ
มัดบอกผิดระเบียบมันก็บ่เป็น
โอ้เราต้อง เรียงลำดับ ค่อยว่าแล้วคงบ่รอดแน่นอนนี่นะ
หมักมันแน่นมันจังไปใส่มันจังกระจุยกระจายไป
ตอนนั้นเพิ่นจะให้ซื้ออันถุงตัวน้อยหั่นเด้เพิ่นว่า
ตัวน้อยก็แห้งคักมันหาได้ได้ซื้อถุงใหญ่อีกคือเก้า
บ่คัก
บัดเวลาก้นซื้อก็ได้อะไร หิ้วไปมันก็ขาดเบิดเนาะ งามเลยนะ
โอ้เฮาเอาเมื่อขายอันช่วงเฮ็ดในสวนนั่นเด้ยามแลงค่ะ บุญจนเบิดเขาคนบ่แล้วได้ชื่อถุงอันนี้ใช่คือเก้า ขาดจนเบิด
คุณคุณแต่เนาะ
อืมคนเนาะ
คนผู้เดียวนี่แหละไปหากระชอบไม่ใส่เด้อนี่ใส่ไว้
แล้วลงมานํใช่บ่
จักเหลือ
นี่ของค่อย โอ้เด้ผ่านแล้วเด้ผ่านแล้วเด้อนี่ ผ่านแล้วได้ถุงหนึง <laughs> เฮ็ดแต่โดนได้ถุงหนึงเอาเข้าเอาออกอีน้องบ่แล้วจักเทื่อ บ่แล้วจะมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องว่าเฮาสิได้จักถุงรวมเบิดนี่
เวลากระสอบไม่ใส่กันนะ
หากระสอบมาใส่ก่อนเนาะ ป้า มากเดียวห้าพันกีบเอาไปเลยเนี่ย <laughs> คันคันเอามากเดียวแล้วเอาห้าพันกีบเด้อนี่เด้อ คันไผ่มาฮอดสวนแล้วให้กินฟรีเด้อถ้า เอฟ ซี มาฮอดสวนให้กินฟรีเลยนี่
เอาไว้กินอยู่บ้านพร้อม
<laughs>
เก็บไว้กระตุงกระตูน
สำเร็จแล้วเนาะพี่น้องได้เก้าสิบเอ็ดถุงเด้อมื้อนี้
เอาป้าไว้
เก็บรอบนี้ได้หลายกว่า
ป้าไว้ครึ่งก็
แต่เก้าเนาะได้ได้หลายกว่าอันทุกเตือที่ผ่านมานะ แต่เก้าสิบเอ็ดถุงพุ่นน่ะ เจ๊ยัง เมื่อวันนี้เมื่อ เอาเมื่อขายเนาะ ตอนนี้เราก็ สิเมื่อบ้านแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ บ๊ายบายจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อ